วันนี้แคทชวนทุกคนมาทำปาร์ตี้ก๋วยเตี๋ยวเรือแบบง่ายๆใครก็ทำได้ เพราะว่าวันนี้แคทได้เซตก๋วยเตี๋ยวเรือสำเร็จรูปของจั๊บแม่จ๋ามาลองค่ะก๋วยเตี๋ยวเรือซองใหญ่เครื่องเยอะอร่อยคูณสองในเซตหนึ่งซองเขาก็จะมีของมาให้ครบแบบนี้เลยค่ะ แต่ว่าวันนี้เราจัดปาร์ตี้เพราะฉะนั้นเราจะจัดสองซองจุกๆไปเลยค่ะ วิธีการก็แค่ต้มน้ำให้เดือดแล้วก็ใส่เครื่องปรุงทุกอย่างลงไป จะบอกว่าแค่ใส่ผงเครื่องปรุงกับผงกะทิลงไปเนี่ยก็กลิ่นหอมมากแล้วค่ะ แล้วคือได้น้ำปรุงสูตรเด็ดลงไปอีกก็คือรู้เลยว่าอร่อยแน่นอน ส่วนตัวหมูยออบแห้งเนี่ยก็เป็น signature ของจั๊บแม่จ๋าเลยนะคะ สมกับเป็นสินค้าชุมชนของดีเมืองอุบลจริงๆ เพราะว่าพอต้มแล้วมันออกมาดูน่าทานมากเลยค่ะทำการใส่เส้นใส่ผักแล้วก็เนื้อสัตว์ตามที่ชอบได้เลย อย่างแคทวันนี้ใช้เป็นหมูสไลด์นะคะทำทานเองก็ใส่แบบจุกๆไปเลยค่ะ พอทุกอย่างเดือดได้ที่ดีก็ตามด้วยกระเทียมเจียวพริกแล้วก็หอมซอย มีจัดมาให้ในเซตเรียบร้อยไม่ต้องไปหาเพิ่ม แต่ถ้ายังไม่จุใจก็จัดของที่มีในบ้านเพิ่มลงไปอีกเพิ่มความฟินอีกสิบระดับไปเลยค่ะ ก็ถ้าจะง่ายขนาด